ฟอร์จูนเนอร์ 2.4 V Auto ปี 2016 เกียร์ออโต้คันนี้นะครับ ผมเปิดราคาเพียงแค่ 759,000 บาทนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ใครไม่ทันถือว่าพลาดมากๆว่าคันนี้รถสวยสภาพนางฟ้า 100% มาชมกันเลยครับ ในส่วนของคันนี้นะครับผมเป็นตัวรถสีเทากระจังหน้าโครเมียมนะครับโลโก้โครเมียม แล้วก็ในส่วนของไฟหน้าของเขาเนี่ยตัวนี้จะเป็นหลอด bi-beam LED นะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะล้อก็เป็นล้อแม็กเดิมอลลอยนะครับของโตโยต้านะครับยางกู๊ดเยียร์ปี 2020 นะครับมีไฟเลี้ยวหูกระจกนะตัวนี้ไฟเลี้ยวหูกระจกบันไดด้านข้างแล้วเรียบร้อยนะครับผมมาดูด้านท้ายนะครับ ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยก็เป็นไฟท้ายของเดิมโรงงานนะครับ ส่วนของประตูไฟฟ้านะครับแบบนี้เลย นะครับปิดก่อนนะครับผมมาดูภายในนะครับ ในส่วนของภายในนะครับตัวนี้เบาะทั้งคันจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าในส่วนของเบาะคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ มี paddle shift นะครับ เลขไมล์113,000 โล เกียร์ออโต้นะครับ แอร์ออโต้จอก็เป็นเครื่องจอ touch screen เดิมโรงงาน มาดูห้องเครื่องนะครับ เครื่องเนี่ยผมบอกเลยว่าเดิมกริบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีดีเซล4สูบ 16 วาล์วนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้า ใครที่สนใจนะครับผมรีบโทรหาเราได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0812386699 สมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการครับ